อัปเดตใหม่นะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันนะ เหมือนจะเป็นช่องใส่การ์ดแน่เลยอันนี้ มาดูผลใหม่ก่อนแล้วกัน อันนี้คือเกมอัปเดตเรียบร้อยมีผลใหม่มานะทุกคน แล้วก็ rebirth ครั้งที่ 6 นะ พี่ก็ rebirth เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้ตัวบ้านแล้วก็ตัวแมวเป้านะฮะ ประมาณนี้อัปเดตแล้วก็มีนี่ไงพวกการ์ด โอ้โห การ์ดโอกาสออกการ์ด เฮ้ย ซองการ์ดมาขายละ เริ่มมีแล้ว เกมเริ่มโกยแล้วครับ เกมเริ่มโกย ไหนว่าการ์ดฟรีที่มันได้ที่พี่ได้มาเมื่อกี้ เดี๋ยวพี่จะมาเปิดการ์ดฟรีให้ดูนะน้องๆ พี่เปิดไปแล้ว2นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเล่นอีกไป ขอดีๆหน่อยดิ ทั่วไป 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 โอ้ย common โอ้โห อันนี้คือการ์ดกากวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมีแสงทุกคนมีแสง รอบนี้มีแสงว่ะ โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้มันมีแสงอะไรอ่ะ ลด50โอ้โห ระดับมหากาพย์เฮ้ย ผมได้การ์ดมหากาพย์มา1ใบทุกคน ไปครับ โอ้โห แสงสีแดง แสงสีแดงมา shiny เฮ้ย ผมได้การ์ดโหดปะเนี่ย ชิโร่กี่เปอร์เซ็นต์อะ เชี่ยได้การ์ด shiny มา เฮ้ย มาลองดูครับ ระดับ epic เราไม่ใส่ เราใส่การ์ดโหดเลย นี่ครับ มันก็จะบวก skill ตามที่ มันขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมลองใส่มั่วๆไปก่อนนะครับ อ๋อ นี่โอ้โหระดับมหากาพย์เราได้มาใบหนึ่งโอเค ก็ประมาณนี้ ไหนมีอะไรให้ใส่อีก อ่ะ ใส่ไปก่อนแล้วกัน โอ้โห ทุกคนดู นี่ฮะ อ๋อ มันก็ช่วย ถือว่าช่วยดีอยู่นะ ก็ตอนนี้สวนพี่ล่าสุดก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้เซตน้ำแข็งหมดนะ เพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันโกงดี มัน slow ได้ อ่ะ แล้วก็มาดูด้านหลังตัวฟาร์มพี่ก็ 28 ล้านต่อวินาทีแล้ว ตอนนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ 28 ล้านต่อวินาที ผลใหม่ก็มีประมาณนี้ น่าจะมีมาผลเดียว ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับอัปเดตนี้นะ การ์ดก็ โอ้โห ช่วยเยอะ ช่วยเยอะ ดูดิแต่ละอัน โอ้ โชคดีนะเนี่ย ได้การ์ดโหดมาใบหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อสุ่มการ์ดนะฮะ ถ้าใครอยากให้พี่จัด 100 แพ็คในนี้พี่ขอ 1,000 ใจแล้วกัน เดี๋ยวพี่จัด 100 แพ็คมาเปิดให้ดูนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้